มือเกียร์มือเราจะมี2ตัวลูกค้าสามารถเข้ามารับชมดูรายละเอียดได้เลยโครงเสื้อเกียร์คำว่าโครงเดิมก็คือไม่เปิดไม่ซ่อมนะคะเป็นโครงเดิม การใช้งานน้อยซองผ่านด้านหลัง ดูรายละเอียดของประกับเพลาทุกอย่างของร้านจะเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนตัวเบรกสายเบรกสายคลัตช์ พวกนี้อุปกรณ์พวกนี้ร้านจะเปลี่ยนให้ในกรณีถ้าเกิดว่าใช้งานไม่ได้เราจะเปลี่ยนให้นะคะลูกค้าเอาไปใช้โดยสบายใจไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องมาเปลี่ยนอุปกรณ์ภายนอกเองอย่างตัวบิ๊กจิ๋วร้านก็เช็คสภาพให้ตัวโครงลิงลมถ้าลูกค้าจะเอาไปเดินวิทน้ำเฉยๆใช้งานได้นะคะตัวลิงลมราคาไม่สูงมากคุณภาพของโครงก็เทียบเท่ากับโครงเหล็ก หลายๆรุ่นเลยหรือถ้าจะเอาไปลงนาบางพื้นที่ก็มีเอาลิงลมไปลงนาเหมือนกันแต่คราวนี้โครงมันก็เป็นโครงเหล็กนะคะมันก็ค่อนข้างจะหนักนิดนึงจะไม่